คลิปวันนี้ค่ะครูอ้อจะพาทุกคนมาเที่ยวตลาดน้ำขวัญเรียมนะคะ ที่อยู่ในกรุงเทพมหานครของเรานี่เองนะคะ และตลาดน้ำแห่งนี้นะคะ ในช่วงเช้าก็จะมีไฮไลท์ก็คือเราต้องมาใส่บาตรพระลอยน้ำนะคะ ซึ่งเป็นประเพณีดั้งเดิมของคนไทยภาคกลางนะคะ ในลุ่มน้ำของเรานี้นะคะ แล้วก็สุดชิคมากๆเลยค่ะ กับการกินเที่ยวช็อป แล้วก็ทำกิจกรรมดีๆ ที่วัดนี้นะคะ มีอะไรบ้าง วันนี้เดี๋ยวครูอ้อจะพาทุกคนไปเที่ยวและรีวิวกันค่ะ และทริปวันนี้นะคะครูอ้อได้รับการสนับสนุนจากผลิตภัณฑ์คุณหมอเส็งตัวนี้ค่ะ ผลิตภัณฑ์กาแฟผสมสมุนไพรนะคะ ซึ่งในกาแฟผสมสมุนไพรคุณหมอเส็งจะมีสองสูตรค่ะ สูตรแรกคือผสมสมุนไพรบำรุงร่างกายตำรับอายุวัฒนะค่ะ และสูตรที่สองที่อยู่ในมือครูอ้อนี้นะคะ ผสมขมิ้นชันค่ะ ซึ่งมีส่วนประกอบที่จะทำให้เราเนี่ย สดชื่นนะคะ แล้วก็ลดกลิ่นต่างๆในร่างกายค่ะ ไม่ว่าจะกินตัวกินปากกลิ่นในที่ลับนะคะ แล้วก็ใครที่ปวดท้องประจำเดือนบ่อยๆอะค่ะ ทานกาแฟผสมสมุนไพรสูตรขมิ้นชันสูตรนี้นะคะ คุณก็จะผิวพรรณดีด้วยค่ะ แล้วก็ในส่วนประกอบเนี่ยจะมีมากหลายตัวมากๆเลยนะคะ ในในส่วนประกอบของตัวนี้นะคะครูอ้อขึ้นมาให้แล้วนะอ่ะขอตัวไปทานกาแฟผสมขมิ้นชัน ตัวนี้ก่อนนะคะ ใครที่สนใจสั่งซื้อก็อยู่ที่ด้านล่างได้เลยค่ะ รายละเอียดค่ะ ค่ะ อืม อร่อยมากเลยค่ะ ตลาดน้ำขวัญเรียมนะคะ เป็นตลาดน้ำใจกลางกรุงริมคลองแสนแสบ ที่เชื่อมสองฝั่งคลองระหว่างวัดบำเพ็ญเหนือและวัดบางเพ็งใต้ และเป็นจุดกำเนิดนิยายอมตะชื่อดังเรื่องแผลเก่า ตัวเอกในเรื่องก็คือขวัญและเรียมนะคะ จึงเป็นที่มาของชื่อตลาดน้ำขวัญเรียมแห่งนี้ โดยให้บริการทุกวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์การเดินทางมาได้สองเส้นทางถนนสุขาภิบาลสองเลี้ยวเข้าซอยเสรีไทยหกสิบ เข้ามาทางวัดบางเพ็งเหนือก็ได้นะคะ หรือจะมาทางสุขาภิบาลสามเลี้ยวเข้าซอยรามคำแหงหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดเข้าทางวัดบางเพ็งใต้ก็ได้ค่ะ สะพานข้ามคลอง จัดว่าเป็นไฮไลท์และเป็นสัญลักษณ์ประจำตลาดของที่วัดขวัญเรียมนี้เลยนะคะ ซึ่งอยู่ตรงกลางระหว่างวัดบำเพ็ญเหนือ และวัดบางเพ็งใต้ค่ะ และที่แปลกตาที่สุดได้พบเห็นการนำสัตว์หลากหลายชนิดมามาให้นักท่องเที่ยวได้เพลิดเพลินกัน ส่วนที่เหมือนกันก็คงจะเป็นร้านรวงเกี่ยวกับอาหารคาวหวานนะคะ และครูอ้อก็ปลื้มปริ่มกับการที่ให้อาหารสัตว์เยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ ตลาดน้ำขวัญเรียม เช้านี้เราต้องไปใส่บาตร พระลอยน้ำ โอ้โหนกเต็มเลยพี่หนุ่มดู วัดวังเพ็งใต้โอ้ ยังสวยค่ะทุกคน เร็ว มีร่มด้วยวันนี้มีร่มเต็มเลยอ่ะโอ้โหสวยมากสวยมาก สวยมากสวยมากสวยมากค่ะสวยมากค่ะ มีเขาเรียกตุงตุงสีชมพูฉันชอบสีชมพู ตุงค่ะตุง ไปค่ะ พระอาจารย์มาแล้ว หนูเอาสองชุดค่ะดอกไม้ด้วยค่ะ
ต้องเอาอะไรดีแกงกับพะโล้
เอาแกงกับพะโล้ก็ได้ค่ะสองชุดเท่าไหร่คะ
หกสิบดอกไม้เอาไหมคะ
เอาดอกไม้ด้วยเท่าไหร่คะ
นี่น้ำอยู่ในนี้นะลูกนะ
ได้ค่ะ
ดอกไม้ดอกไม้สองสองช่อ
สองอันใช่ค่ะ
หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบลูก
ได้อาหารใส่บาตรแล้วค่ะทุกคน ดอกไม้สวยมากค่ะ ไป ไปค่ะ ไปค่ะใส่บาตรกันค่ะเรา ตรงไหนดีตรงนี้ดีกว่ามานี่ออกมา ตรงนี้ก็ได้ โทษค่ะขอโทษค่ะ สัมมาสัมพุทโธภควา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังวันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภควตาธัมโม
ภควตาธัมโมธัมมังนามัสสา
ธัมมังนัมสสามิ
มิ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
ภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา
สังฆังนะมามิ
มิสาธุสาธุวัฒนธรรมไทยซึ่งสืบทอดกันมายาวนานนับตั้งแต่ชาวไทยได้ก้าวเข้ามาสู่สุวรรณภูมินะคะผู้ที่อยู่อาศัยริมน้ำเนี่ยไม่แต่เฉพาะชาวบ้านเท่านั้นแต่ ตั้งแต่สมัยก่อนนะคะก็มีการใส่บาตรริมน้ำมาตลอด แล้วก็ตรงนี้นะคะ ตลาดน้ำขวัญเรียมเนี่ยเป็นตลาดน้ำกลางกรุงริมคลองแสนแสบที่ร่มรื่นสร้างขึ้นจากแนวคิดการจำลองวิถีชีวิตของชาวบ้านริมคลองแสนแสบเพื่อให้แหล่งเรียนรู้วิถีชีวิตริมน้ำถึงรุ่นหลังตลาดน้ำนี้ซึ่งที่มีแลนด์มาร์คสำคัญคือสะพานเชื่อม สองฝั่งวัดบำเพ็ญเหนือและวัดบางเพ็งใต้ และด้วยสะพานเรือที่เชื่อมระหว่างวัดบำเพ็งนั้น จึงเป็นตลาดน้ำแห่งแรกที่มีสะพานเรือเชื่อมต่อวัฒนธรรมทั้งสองฝั่งให้อยู่ร่วมกันและตอนนี้นะคะทุกคนเราก็จะเริ่ม จะใส่บาตรพระนะคะพระท่านก็มาแล้วด้วยทุกคนค่ะเห็นไหมคะ สุโตคันติมายะ นะโมโพธิสุโตโพธิ โต สาธุค่ะ สาธุค่ะ ศาลขวัญเรียมนะคะ ก็จะอยู่ที่ ตลาดน้ำขวัญเรียมที่นี่นะคะ คือโดยส่วนใหญ่อะหลายๆท่านก็จะมาขอพรตรงนี้นะคะ ว่าขอให้มีคู่ที่ดี ขอให้มีความรักที่ดี หรือว่าใครที่อยากจะมาขอพรพ่อขวัญแม่เรียมที่นี่นะคะ ก็ในเรื่องของการเงินนะคะ ขออย่าให้ขัดข้องหมองใจใดๆเลยนะคะ ก็ตอนนี้ก็จะมีอนุสรณ์สถานของเอ่อมีรูปปั้นนะคะ เป็นที่เคารพบูชาของคนที่อยู่ที่นี่นะคะ แล้วก็ของพวกเราเนี่ยแหละค่ะนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือใครที่อาจจะมาขอพรในช่วงนี้นะคะก็มาได้เลยที่วัดนี้เลยค่ะ บางเพ็งใต้ค่ะ ไป <laughs> สวยค่ะ ตลาดน้ำขวัญไปไหน มีทั้งนกพิราบ เขาเป็นเพื่อนกันนะเนี่ยคู่เนี้ย อันนี้มันนกหรือมันไก่หรือมันอะไรเนี่ยคะ อะไรคะเนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหล darling โอ้ยพี่เขีย ฮัลโหล ฮัลโหล ตัวอะไรนะ ตัวอะไร อันนี้หลับเหรอเธอ เธอหลับเหรอ เธอ <laughs> อันนี้เรียกว่า สวัสดีน้องๆ โอ้โห มากันเต็มเลย เฮ้ยที่รักขา เอาตัวไหนก็ได้ แย่งกัน อ่ะ ตัวนี้ อ่ะ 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 นี่ก็ กระชาก กระชาก มีกระชาก อ่ะ นี่แน่ อืม ตัวเดียวพอ แบ่งกัน ให้เพื่อนได้ อืม ให้ทุกตัว อืม ให้ทุกตัว ให้ทุกตัว อืม ให้ทุกตัวเลย อืม ตัวล่าง <laughs> อันนี้เรียกว่า อันนี้ใส่หัวไปมา ตุ๊กตัก ตุ๊กตัก แพะใช่ไหมอ๋อ อันนี้กินอีก อ่ะ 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 ขึ้นมา ให้เพื่อน <laughs> อร่อยไหมจ๊ะ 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 เอ้ย พอแล้ว ตัวอื่นมั้ง ว้าว มีชามขายใบละยี่สิบบาท อุ้ย ทำไมน่ารักจังเลย ทำไมสวยจังอะ อยากได้นะ แต่ว่า ใส่อะไรก่อน สวยค่ะ ไป โอ้เขามีเขามีเขามีถั่วไง ซื้อตรงไหนอ่ะสวัสดี สวัสดี หลับเหรอคะ เธอ เธอหลับเหรอดูมีมียกขาด้วยเธอดูดิอุ๊ยอุ๊ยกระพือปีกกระพือปีก สวัสดีจ้า ยังไม่ตื่นอ่ะดูทรงแล้ว สวัสดีสวัสดี กระพริบตาด้วยกุ๊บกับกุ๊บกับเอ้ยย่าไปต่อค่ะ เขาไม่มีอาหารให้เราเนาะนกที่นี่สวยเหมือน เต่าตัวใหญ่ โอ้ ว้าว ดูเต่าดิ เต่าซูคาต้านะคะหรือเต่าเดือยแอฟริกัน อ๋อเขาบอกว่าเต่าตัวนี้นะ ดูเต่าดูเต่าเขาบอกว่าเต่าตัวนี้นะ เอ่อ ลักษณะเป็นเต่าบกที่มีความใหญ่เป็นอันดับสามของโลกจัดเป็นเต่าที่มีกระดอง อะไรเนี่ยเมื่อยังอยู่ในวัยเล็กลำตัวจะมีสีขาวไปจนถึงสีน้ำตาลเหลืองอ๋อแสดงว่าอันนี้เขาเริ่มจะแบบ จะเริ่มอายุเยอะแล้วเนาะ ใช่ไหมรู้ทำไมกระตองกระดองมันเริ่มหลุดแล้วเห็นไหมตัวนี้กินกินผักบุ้งได้เห็นไหมน่ะเห็นไหม อ๋อมีสองตัวนะเต่าซูคาต้า ถิ่นอาถิ่นอาศัยกระจายพันธุ์บริเวณพื้นที่แห้งแล้งบริเวณขอบทะเลทรายซาฮารามันยิ้มไหมเนี่ย ลืมตายัง <laughs> โอ้ย มีปีด้วยอ่ะเธอ มันขึ้นมาแล้ว <laughs> ป่ะให้อาหารปลากันดีกว่า หยิบเลยนะโอเคป่ะพี่หนุ่ม เราก็ได้อาหารปลาแล้วไป ดูนะทุกคน ว้าว มีเรือผ่านเรามาด้วยแล้วแล้ว เนี่ยเรือท่องเที่ยวเห็นไหม ขนมปังนี้ ไป ไปต่อค่ะเราจะไปฝั่งนู้น ไปค่ะทุกคนสะพานนี้นะคะเป็นสะพานที่ เอาไว้ข้ามคลองแสนแสบระหว่างวัด บางเพ็งใต้และบำเพ็ญเหนือ ที่อยู่กันคนละถนนนะคะฝั่งนี้จะอยู่ถนนรามคำแหง ฝั่งนี้จะอยู่ถนนเสรีไทย แล้วก็มีตลาดน้ำตรงนู้นด้วยค่ะ มาค่ะ อืม มีเสื้อหมูเด้งด้วย หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง กางเกงหมูเด้งก็มี น่ารักจังเลย เกงหมูเด้ง หนุ่ม โหรอเข้ามาก หัวใจใหญ่มาก โอ้ใหญ่มากเลยดอกกุหลาบมีใครให้เรานี่เราจะดีใจมากๆเลยอะ ใหญ่ปะ ทำท่าให้เหมือนเนี่ยทำท่าให้เหมือนทำท่าให้เหมือนเพื่อนเนี่ยมี ไปไปหมดเลยค่ะ โอ้โห มีของเล่นนะ เฮ้ยสนุกดีนะเออ มันไม่หงายหลังใช่ไหม หงายหลังไหม เรามาถ่ายรูปกันนะคะที่นี่เป็นจุดเช็คอินเยอะมากเลยค่ะทุกคน ใกล้เทศกาลความรัก ก็ธีมแห่งหัวใจเต็มไปหมดเลย วัดนี้มีไดโนเสาร์ดูแลด้วยนะคะสองที่เลยดูสิ โอ้โห พันอะไรมั่งเนี่ย ตลาดน้ำขวัญเรียม ค่ะค่ะลูกขอเติมน้ำมันตะเกียงส่องแสงแด่องค์เทพเทวาลูกขอเติมน้ำมันตะเกียงส่องสว่างนำพาชีวิตลูกขอเติมน้ำมันตะเกียงเพื่อเติมปัญญาเติมบารมีเติมสมาธิเติมเงินเติมทองเติมโชคลาภเติมสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง สาธุสาธุค่ะ เติมน้ำมันด้วย วันอาทิตย์ ปางถวายเนตร ปางห้ามญาติประจำวันจันทร์ ปางใส่ญาติประจำวันอังคาร ปางอุ้มบาตรอ๋อประจำวันพุธ ปาง ป่าเลไลประจำพุธกลางคืน ปางสมาธิประจำวันพฤหัสบดีปางสมาธิ ปางรำพึงประจำวันศุกร์ ปางปรกนาคประจำวันเสาร์ ปางสะดุ้งมารพระเกศ สาธุค่ะสาธุค่ะห้าไม้ใช่ไหมเอาอันนี้ห้าไม้ค่ะข้าวเหนียวสอง เค้กน่ากินมากอ่ะ ค่ะ น้ำสับปะรดค่ะไปโก เที่ยวที่แล้วกินน้ำอะไร น้ำมะนาววันนี้ก็รอเข้าอีกแล้วนะคะน้ำสับปะรดแต่วันนี้เขามีแบบป้ายนี้ด้วย นี่ดูดิเท่ปะสวยเนาะ มาค่ะใครจะตามรอยตามมาปะ และทริปวันนี้นะคะครูอ้อขอขอบพระคุณสถานที่ค่ะทั้งวัดบำเพ็ญเหนือและบางเพ็งใต้และศาลขวัญเรียมด้านหลังนี้นะคะที่ทำให้ครูอ้อได้ทำบุญแล้วก็ได้มาสุดชิคกันที่นี่ในการถ่ายรูปเช็คอินค่ะและที่จะลืมเสียไม่ได้กับความแข็งแรงของครูอ้อนะคะคือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของคุณหมอเส็งวันนี้เป็นกาแฟที่เป็นสนับสนุนให้เราวันนี้ค่ะและพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะว่าครูอ้อจะพาไปเที่ยวที่ไหนแล้วก็มีความสุขยังไงนะคะใครที่จะตามรอยติดตามตามมาได้เลยค่ะขอบคุณสถานที่สวัสดีค่ะ